สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับผมจะมาอธิบายความสามารถของ Gadget สาย Engineer นะครับในเกม Delta Force พร้อมกับให้ทุกคนนะครับได้ดู footage การใช้งานจริงของ Gadget ไปด้วย ที่ดูแล้วยังไงก็เข้าใจแน่นอนครับ งั้นมาเริ่มกันจาก AT4 Launcher นะครับ สิ่งนี้ถ้าเอาแบบง่ายๆ ภาษาชาวบ้านเข้าใจ มันก็คือ อาร์ พี จี แหละนะครับ แต่ถ้าจะเอายาวๆ มันก็เป็นอุปกรณ์ยิงระเบิดอเนกประสงค์ที่ใช้ต่อต้านได้ทั้งรถถังยานเกราะหรือเอาไว้ยิงคนยิงโล่ยิง barrier กระสอบทราย อะไรพวกนี้ก็ยิงพังได้หมดนะครับแม้แต่จะเอาไปยิงเครื่องบินเนี่ยก็ยังได้นะ ถ้าคุณยิงโดน เพราะว่าที่สำคัญเลยก็คือมันไม่ได้ล็อกเป้าเหมือนกับ launcher อันอื่น อันต่อมาครับคือ Stringer Launcher เป็นอุปกรณ์สาย Anti Air นะครับเอาไว้สอยเฮลิคอปเตอร์ โดยเวลาใช้เนี่ยเราจะต้องยกขึ้นมาเล็งค้างไว้ก่อนเพื่อทำการล็อกเป้า ถ้าเราล็อกเสร็จแล้วเนี่ยแล้วยิงออกไปเนี่ยตัวหัวรบที่ยิงออกไปมันจะวิ่งตามสิ่งที่เราล็อกไปเลย ต่อมาคือ Javelin Launcher ครับ อันเนี้ยก็ต้องล็อกเหมือนกัน แต่ว่าหน้าที่ของมันเนี่ยเอาไว้ยิงรถถังเว้ยจะดีที่สุด เพราะว่าเจ้า Javelin เนี่ยมันเน้นแรงเน้นเจาะเกราะแล้วก็เอาไปยิงพวกกระสอบทรายเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยยิงไม่ได้เพราะว่ามันล็อกไม่ติดโอเคอันต่อมานะครับเป็น launcher อันสุดท้ายแล้วนะครับก็คือ EMP Launcher นั่นเองนะครับเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ใบ้ skill ศัตรูนะครับให้ใช้ skill ไม่ได้เนาะแล้วก็สามารถใช้กับพวกรถถังได้นะครับจะทำให้รถถังเนี่ยมันยิงไม่ออกได้ไปแป๊บหนึ่งนะแล้วก็ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับพวก gadget ที่เป็น gadget อิเล็กทรอนิกส์นะครับเวลาโดน EMP เข้าไปก็จะถูกทำลายด้วยนะ อันต่อมานะครับคือ Anti-tank mine อันนี้นะครับเป็นกับระเบิดที่เอาไว้ใช้ต่อต้านรถถังนะครับโดยที่ศัตรูคนที่เป็นคนธรรมดาเดินๆมาเหยียบเนี่ยระเบิดมันจะไม่ทำงานนะครับต้องเป็นพาหนะเท่านั้นนะครับระเบิดถึงจะทำงาน และเท่าที่ผมรู้ตอนนี้นะครับก็คือเวลาที่เราหรือศัตรูเข้าใกล้ระเบิดของฝั่งตรงข้ามเนี่ยเกมมันจะมีขึ้นเตือนด้วยนะเพราะงั้นเอาจริงๆครับมันเป็น gadget ที่ถ้าจะใช้ให้ดีได้เนี่ยมันค่อนข้างยากพอสมควรเลยครับ ต่อมาอันสุดท้ายนะครับกับ Active Denial System หลายคนนะครับเล่นจน Marshal ยังไม่รู้เลยนะครับว่าไอ้เครื่องเวนเนี่ยมันมีไว้ทำอะไร ซึ่งถ้าอ่านจากคำอธิบายเอามันก็อาจจะยังงงๆ หรือว่าไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ตอนแรกผมก็เดาว่ามันเป็นเครื่องกินระเบิดแบบ Jaeger ใน Rainbow Six Siege หรือเปล่า ซึ่งจากการทดสอบนะครับก็คือมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแหละ แต่มันไม่ได้กัน projectile ได้ทุกรูปแบบหรือทุกอย่างในเกมนะครับ พวกระเบิดแนวขว้างๆเนี่ยมันจะกันได้นะ โดยปกติเนี่ยการกันของมันก็คือการกินหายไปเลยเหมือน Jaeger แหละ ตอนที่ผมกับเพื่อน test เนี่ยเอา AT มายิงผ่านๆหรือว่ายิงใส่เครื่องมันก็กันไม่ได้นะ เลยคิดว่ามันน่าจะกันได้แค่อะไรที่มันเป็นวิถีโค้งจากการปาหรือการยิงนะนะ หรืออาจจะต้องเป็นวัตถุที่เคลื่อนที่ช้าสักหน่อยหนึ่งละมั้งครับ เร็วเกินไปอาจจะกันไม่ทันก็ได้ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ก็จะขอสรุปนะครับว่ามันเป็นเครื่องที่จะเอาไว้ขัดการทำงานของระเบิด แต่ว่าในกรณีพิเศษที่ระเบิดที่ว่าเนี่ยมันเป็นระเบิดควันนะครับ มันจะเป็นการบังคับให้ระเบิดควันเนี่ยทำงานทันทีนะครับ เมื่อระเบิดควันเข้ามาในระยะของเครื่อง จะสังเกตว่าในภาพนี้นะครับ มันจะมีระเบิดควันสองลูกปาเข้ามาที่หน้าจอนะครับ เครื่องเรามันก็จะขึ้นว่าสกัดกั้นสัญญาณได้สองรอบด้วยกันนะ แล้วก็จะมีระเบิดควันแตกกลางอากาศอยู่สองลูก ซึ่งถ้าปกติแล้วมันจะไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมนะครับ เวลาปาระเบิดควัน ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะไประเบิดอยู่ตรงพื้นนั่นแหละ โอเค นี่คือข้อมูล gadget ของสาย Engineer นะครับ เผื่อว่าใครยังไม่รู้หรือว่ายังไม่เข้าใจนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็ยังใช้แบบผิดๆถูกๆบ้าง หรือว่าก็ยังเข้าใจผิดกันอยู่ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ส่วนผมไปละ
แล้วมันมี artillery ไงลงไงกูก็กอดเครื่องเฮียดีเลย
กันได้
มัน
เอ้า
กันได้คือเหี้ย
มันการได้ก็เฮียแล้วเว้ย
เอาเฮียพัง
กันระเบิดก็ไอ้เหี้ยถอย
แล้วยิงยิงผ่านไปนู่นนั่นแหละเข้ารูเข้ารูอะ
ยิงทะลุไปนู่นเลยเป็น ถ่ายไว้ด้วยนะเฮ้ยมีคนมา
เออ เฮ้ย